แล้วครับผมก็ชื่อคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็กลับมากับเกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับผมก็ วันนี้เนี่ยเราก็จะมา พูดว่าหนึ่งวันในวันพันเนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะซึ่ง มันอาจจะสายเกินไปแล้วก็ได้สำหรับบางคนนะแต่ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้หรือเป็นแฟน One Punch Man ที่เพิ่งจะรู้ว่าเกมนี้มันมีนะก็ มาดูกันได้ครับผมก็
Okay.
ก่อนที่เข้าไปดูนะก็รหัสนี้เนี่ยมันมีสิ่งพิเศษอย่างหนึ่งครับผม ดูที่เติมเงินครับผม หน้านี้น่าจะไม่เคยเติมหรือเปล่าวะน่าจะใช่ โบนัสน่าจะไม่มีโบนัสเขาดูตรงไหนวะ โบนัสเติมเงินไม่รู้ดิ แต่รหัสนี้ไม่ได้เติมเลยนะนี่
2,000 years later.
อ๋อนี่ครับผมโบนัสเติมเงิน รหัสนี้ไม่เคยเติมนะครับผมผมบอกเลยว่าผมไม่เคยเติมนะ
Oh no!
นี่ครับผมไม่มีอะไรทั้งนั้นครับ ก็รหัสนี้มันดีอยู่ตรงนี้ครับผม นี่ครับกระเป๋าครับผมไปที่กระเป๋า เรามาดูตั๋วครับผมนี่ครับ237ใบ โหดมากนะตั๋ว237ใบ ก็อันนี้ผม น่าจะเอาไว้เปิดทางด้านของซุยริวนะกับทางด้านของโบลอสซึ่ง รหัสนี้ผมแจกนะครับผม
Oh my god! Wow!
ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไว้กันไว้ด้วยนะครับผม เราน่าจะแจกอยู่นะแจกแน่นอนครับรหัสนี้เพราะว่า ผมจะกลายเป็นอัศวินเวทมนต์แล้วยังไงล่ะ เพราะว่าตอนนี้ผมขี้เกียจเล่นมากเกมนี้ ขอแค่100ไลค์แล้วกันครับผมกับ ผมขอเลยนะขอ 1,000 ซับได้ไหมครับทุกคน กดแค่ครั้งเดียวอะรหัสนี้เนี่ยมันเป็นรหัสที่ผมเล่นมาน่าจะประมาณ4เดือนแล้วครับผมก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะแต่ว่า ผมก็เก็บตัวดำครบทุกครั้งนะอันนี้ไม่รู้ว่า อาจจะเป็นเคล็ดลับของการเล่นวันพันก็คือการบริหารเพชรให้ดีครับผม ก็ มันบริหารยังไง ฟาร์มยังไง เราไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
ก็อย่างแรกนะ ตรงนี้ครับผมทุกคนเห็นไหม ให้ทุกคนเนี่ยเล่นโฆษณานะก็มันอาจจะมีหงุดหงิดบ้างเพราะว่า วงล้อครับผมวงล้อแห่งความเกลือ ก็หมุนถ้ามันลงอย่างเงี้ยคือเรากดรับรางวัลได้เลยนะ แล้วก็มันหมุนเรื่อยๆครับผมกดที่เปลี่ยนรางวัลนะเพื่อให้มันกดเด้งเข้าเพชรครับผมแล้วก็ มันจะมีเวลารอประมาณ5นาทีนะแล้วก็กลับมาทำใหม่ครับผม ซึ่งก่อนตอนที่มันรอเรามาทำตรงนี้ครับ อันนี้ก็ต้องเข้าใจนะว่ามันเป็นการอธิบายนะผมไม่ได้ทำนะ นี่ครับผมเรามาทำตรงนี้นะ ถ้าเราเหลือประมาณเวลาประมาณเท่าไหร่แล้วก็ค่อยเข้าไปทำนะผม ซึ่ง quest รายวันนี่ทำให้เกือบหมดเลยนะ ผมมีอยู่1 quest ที่ ไม่น่าทำเท่าไหร่ น่าจะเป็นแลกโกนะ อันนี้ผมไม่แนะนำนะ เพราะว่า เปลืองครับผม 30 เพชรก็เปลืองอยู่นะ เพราะว่าโกไม่ได้หายากอะไรมาก ประมาณนี้ครับ แล้วก็ มีอะไรอีกวะ น่าจะนี่ครับ ลานประลอง ลงลานประลองนะ เยอะๆเลย ซึ่งตอนเราลงเนี่ย เราลงแบบสูงๆไปเลย เสียงเหิน ก็ลงไปเลยนะ สูงๆครับผม ยิ่งสูงยิ่งได้เพชรเยอะนะ มีเพชรรายวันอยู่นะครับผม ก็ จบแต่ละวันเนี่ยมันก็จะได้เพชรนะ เนี่ยครับ ผมก็ได้จากตรงเนี้ยเยอะมาก แล้วก็ใครที่อยากได้เยอะๆก็นี่ครับ real time ก็ดวล real time นะ ก็ ผมไม่ได้เล่นนานมาก นี่ครับ เขาจะเปิดให้เล่นนะ เขาเปิดถ้าอย่าง นี่ครับผม เวลาตามนี้นะ ข้างบนเลย ก็ประมาณนี้ ใครเล่นเยอะๆเนี่ย มีอันดับนะครับผม อันดับมีของรางวัลนะครับ ทำเป็นเล่นไป นี่ครับ รางวัล ตรงนี้แหละ นี่ ถามว่าแจกเยอะไหม ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่แจกเยอะมาก เฮ้ย เยอะอยู่เหมือนกันนี่ เราสามารถกดรับได้เลยนะ มันไม่ต้องไปทำอะไรครับ แล้วก็ตรงนี้ครับผม arena สุดยอด กลายเป็นแฟน arena สุดยอด เอา ผมเพิ่งเปิดนะเนี่ย น่าจะเพิ่งเปิด นี่ เอา ทำไมมันเด้งมาตรงนี้วะ อ๋อ ผมยังไม่ติดอันดับนะ อ๋อ มันต้องติดอันดับก่อนเหรอวะ ประมาณนั้นครับ อันนี้น่าสุดยอดนะ เล่นได้ครับผม ใครที่ เล่นบ่อยๆ กับทางด้านของการลงด่านลงอะไรแบบเนี้ย มันก็ได้ของที่ดีๆอยู่นะ คือเราเล่นทุกตรงเลยครับผมก็ แล้วก็วันหนึ่งนะ บริจาค การบริหารเพชรนะ ถ้าใครแบบดองแบบจริงจังนะผมแบบไม่เอาอะไรเลยนะ ไม่เอาตัวละครเลยประมาณนี้ เท่านี้พอครับ 50 อัน อันนี้ผมว่าคุ้มนะ แล้วก็อันนี้แค่1อันพอครับ แล้วก็พวกนี้จะรีก็ได้นะ มัน refresh ฟรีครับผม refresh หรือเปล่า refresh ฟรี ประมาณนั้น อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไร ประเด็นหลักๆก็อยู่ที่ตรงนี้ครับ แล้วก็ quest รายวันนะ แล้วก็อะไรนะ ตรงนี้ก็กดได้ครับผมแชร์แล้วก็กดย้อนกลับเลยนะ แบบรวดเร็ว ผมขอรับตรงนี้ก่อนละกัน อันนี้ไม่เกี่ยว แล้วก็ พวกเลยนี่ครับ กิจกรรมเนื้อเรื่องมันแจกค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันตอนหนึ่งครั้ง ก็เกมนี้หาเพชรไม่ยากนะแต่ มันหาค่อนข้างที่จะต้องเล่นนานอยู่เหมือนกัน ประมาณนั้น อันนี้เพชรผมน้อยเพราะว่าผมเล่นหลายอันนะ ผมไปซื้อแล้วไง แต่ว่านี่ครับประมาณนี้นะ ใครที่ดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูนะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม ในช่วงท้ายเดี๋ยวผมจะสรุปไว้แล้วกันครับว่ามันมีอะไรบ้างนะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าได้ไหมจำไม่ได้ละไม่ได้เล่นนาน แต่ตีทุกวันดีสุดครับผม นี่นะแล้วก็จะมี ตรงไหนวะ แล้วก็มีอันนี้นะที่ทำให้เราเก่งขึ้นได้ครับผมเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะ สำหรับ นี่ครับคอฝึกฝนนะ ก็มันจะรีเซ็ตทุกวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสนะครับผมอันนี้ แล้วก็ ถ้าใครแบบอยากเล่นโหดๆนะ ก็ ฟาร์มไว้ก่อนนะครับผมแบบ ฟาร์มวันแรกก็ดีแค่ด่านหนึ่งพอนะเดี๋ยวทำให้ดูครับอ้าวกดผิดไม่ได้กดตัวนี้ เราต้องรู้จักตัวละครก่อนนะเนี่ย แล้วก็ตีแค่ด่านหนึ่งแล้วเก็บไว้นะแล้วก็วัน ถ้าเป็นพวกรีวันจันทร์ก็ วันพุธค่อยมาเล่นนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นพวก รีวันพฤหัสนี่คือว่าเล่นวันอาทิตย์เลยนะยังไงก็ทันครับผม แล้วก็มีด่านพวกนี้ก็ได้เพชรอยู่เหมือนกันนะ ขอดูก่อนว่ามันได้ไหม น่าจะได้แหละ ไม่ได้หรอวะเอาโทษโทษโทษครับผม มันน่าจะได้ตอนตี พวกเก็บเปิดพวกนี้น่าจะได้ แล้วก็ฝึกฮีโร่ไม่น่าได้นะ
レスキューヒーロー
แต่ตัวละครเราเก่งขึ้นครับตรงนี้
プリプリプリズナー。
แล้วก็จะมีตรงนี้ ได้นะครับผมเป็นนี่ครับรางวัลนะ อันนี้เพชรนี่ครับเพชรเยอะมากนี่ผมได้มาจากอันนี้ น่าจะได้ประมาณ 3,000 ได้อยู่เหมือนกันถ้าเล่นจนจบไม่น่าจะ 3,000 น่าจะเยอะกว่านั้นอยู่ พวกกิจกรรมพวกนี้ก็มีเพชรให้นะครับผมเช่นการผูกอีเมลผูกบัญชีรหัสนี้ผมยังไม่ผูกนะ ไม่เคยผูกบัญชีนะครับผมไม่รู้ว่าผมเล่นมาได้ไง แต่ผมทำรหัสไปแล้วนะไม่ได้ผูกบัญชีอีเมลนะครับ สามารถเล่นได้นะ พวกนี้ครับบิงโกก็เล่นเอา2อันนี้โหดมากเหมือนกัน ก็เดือนหนึ่งก็ ดีไปประมาณสัก ครั้งหนึ่งเขาใช้เท่าไหร่วะน่าจะประมาณ 7,200 นะ น่าจะได้36ไป เขาขายเท่าไหร่30น่าจะ36นะเดือนหนึ่งมี72ใบนะครับผมก็ประมาณ 14,000 14,000 15,000 นะเก็บไว้เลยก็เก็บต้นเดือนปลายเดือนประมาณนั้น เพราะว่าเกมนี้ไม่ได้เก็บเพชรยากนะมันยากที่เราจะต้องทำตรงไหนมากกว่า แล้วก็การประหยัดนะในการใช้เพชรนะครับผม เราเล่นไปเรื่อยๆอ่ะยังไงวันหนึ่งน่าจะพันขึ้นอยู่แล้ว แค่ตรงนี้ก็2,000เอ้ยสัก2เนี่ย250ละ แล้วก็มีตรงนี้ที่วันหนึ่งถ้าเราทำเนี้ยก็ได้มา200แล้วก็400แล้วไง แบบ400ฟรีๆอ่ะ แล้วก็มีพวกอีเวนต์พวกนี้ยังไงก็500 600แล้วครับผม มันค่อนข้างที่จะเก็บเพชรง่ายมากเลยนะเกมนี้ ก็มาแนะนำกัน ก็ไปดูที่ตรงข้างในนี้ก่อน Quest House ครับ ตรงนี้ก็เป็นตรงเพิ่มพลังเหมือนกัน เอ้ยไม่ใช่ดิ ตรงนี้ดิ figure ครับผม figure figure โยกอะ figure โยก
เมื่อกี้แบงค์ flicker เข้าไปเหรอ flicker โยก
นี่มันได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ พวกนี้ มันก็เล่นแล้วมันก็ได้อยู่เหมือนกัน มันไม่ใช่ว่าเราเล่นแล้วเราไม่ได้อะไรเลยนะ ทุกอันมันมีกิจกรรมให้ครับผม เนี่ยพวกเนี้ยมันมี เพชรมีอะไรให้หมดนะครับ ตรงนี้ก็มีเพชรนะ เนี่ยมี50เพชร โอ้คือแบบ ไม่ต้องกลัวว่าจะเล่นไม่ได้นะ ถ้าเล่นทุกวันยังไงก็ทันนะครับผม อันนี้ของจริง อันนี้ก็ฝากไว้ ก็น่าจะมีประมาณนี้ ก็พวก quest พวกนี้นะ ก็เป็นประมาณนี้ครับผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับ การหาเพชรใน1วันนะ ก็สับสนนิดนึง ก็ มาสรุปกันนิดหน่อยครับผม ในการแบบ หาเพชรนะ ก็มีตรงนี้ครับ มีวงล้อนะ free item ภารกิจครับผม แล้วก็มีข้างใน quest house ครับ มีเล่น arena เล่น arena ได้สูงสุดละ เล่นตรงนี้ arena สุดยอด แล้วก็ดวล real time 2อันนี้ก็ได้อยู่เหมือนกัน แต่ไม่ค่อยได้เยอะกับศึกดวล ศึกดวลก็ได้เพชรนะ แต่วันนี้มันค่อนข้างโหด แล้วก็พวกกิจกรรมบางครั้งก็มีให้เอาเพชรนะ แล้วก็พวกอีเวนต์อะไรแบบนี้ ก็ quest ในเรื่องนะ quest ในเรื่องนี่ได้เยอะเหมือนกัน เยอะโคตรๆเลย แล้วก็ quest ต่างๆครับผม อันนี้มันได้เยอะมาก
趣味でヒーローをやっているものだ。
มีตรงนี้ด้วยนะ มัน ได้เหมือนกันครับ นี่ 30 เพชรเลยทีเดียวเชียว ก็มีที่สำรวจนะ แล้วก็ตรงข้างในนี้นะ แจกเพชรด้วยครับ ประมาณนี้ได้แน่นอนนะสำหรับ ถ้าใครอยากจะได้ตัวละครสักหนึ่งตัวเนี่ยก็น่าจะต้องเก็บประมาณ กี่เดือนวะ น่าจะประมาณ2เดือนครึ่งนะครับผม ได้แน่นอน1ตัว ก็คิดดูว่า2ตัวผมเก็บมากี่เดือนอ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ แต่ก็ทุกคนเนี่ย ก็อย่าลืมกิจกรรม ตอนต้นคลิปนะครับผมอย่าลืมกันนะ ว่ากิจกรรมเนี่ยมันดีขนาดไหนก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผม แต่ก็รอดูทางด้านของ กติกาในการเล่นกิจกรรมนะ ก็รอดูเลยครับ วันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ ถ้าทุกคนชอบนี่ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมดูคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ bye จ้า bye จ้า bye ครับผม ไปแล้วครับ เจอกัน ไปละจุกู